แฟนไม่เปย์ไม่ยอมให้เงินใช้ทำไงดี มีวิธีไหนที่จะช่วยแก้ไหมคะโค้ชเอม มีทุกข้อที่คุณมีปัญหาแน่นอนค่ะ ข้อแรกเลย การที่จะทำให้แฟนเปย์ไม่เปย์ you รู้จักเทคนิคในการพูดไหม เทคนิคการพูดแบ่งออกเป็น2แบบ พูดแบบให้คนรัก พูดแบบให้คนเกลียดก็มีค่ะ ดังนั้นคุณต้องหาประเด็นว่าการที่เราจะขอร้องหรือขอความช่วยเหลือจากใครสักคนหนึ่งเราจะใช้ศิลปะในการพูดในประเภทไหน โดยส่วนใหญ่ก็คือพูดแบบให้คนรัก ซึ่งถามว่าผิดไหม การคบเป็นแฟนแล้วให้แฟน support ก็ไม่ได้ผิดนะ เพราะอะไร เพราะว่า1คือเป็นแฟนกันน่ะ ก็ในบางทีที่คนหนึ่งไม่มีใช่ไหมคะ ก็สามารถที่จะช่วยเหลือเขาได้ด้วยทั้งผู้หญิงและผู้ชายนั่นแหละค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องผู้ชายเปย์ผู้หญิงอย่างเดียว ถ้าสมมุติว่าในช่วงขณะที่แฟนเราลำบากอย่างเอมเองก็สามารถเปย์ได้เหมือนกันนะคะเนาะข้อที่2ค่ะทำให้เขารู้ว่าเขามีความสำคัญในชีวิตของคุณคนที่เขาจะเปย์คุณนะ เขาจะต้องมั่นใจแล้วรู้สึกได้เลยว่าคุณมีเขาแค่คนเดียว แล้วคุณเห็นเขาสำคัญในชีวิต ไม่ใช่ว่าแค่เข้ามาเป็นผู้ support แล้วให้เงินกับคุณเฉยๆ แต่เรื่องเปย์ไม่เปย์เนี่ยมันเป็นเรื่องของความรู้สึกทางใจที่มันเป็น feeling ที่รู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้ เป็นคนรักของเรานะ คนนี้เป็นที่รักของเรานะ เขาถึงที่จะ ให้การสนับสนุนและให้การ support คุณนะคะ ข้อที่3คือมีความมั่นคงทางอารมณ์ มั่นคงทางอารมณ์ในที่นี้ก็หมายความว่า คุณน่ะ จริงใจรักเขาคนเดียวหรือเปล่า ต่อให้จะเจอใครที่ผ่านเข้ามาคุณมีเขวบ้างไหม หรือคุณโฟกัสที่เขาคนเดียวหรือเปล่า การโฟกัสที่คนคนเดียวหรือโฟกัสที่แฟน คือมีแฟนแล้วไม่ไปคุยกับคนอื่น เนี่ยเราเรียกว่าความมั่นคงทางอารมณ์ มั่นคงในความรักกับคนคนนั้น ไม่ใช่ว่าเฮ้ยฉันอะก็มีแฟนแล้วก็คบแฟนอยู่ ฉันก็ไปเปิดแอป Tinder ไปหาคู่ต่อแบบเนี้ย อันนี้คือไม่ใช่นะคะ ซึ่งหลายคนอาจจะบอกว่าก็ไม่ได้หาแฟนนะคะ โค้ชแค่ออนเล่นเฉยๆ คือเวลาที่คุณหาเล่นเฉยๆนั่นแหละค่ะ พอหาไปหามาแล้วมันจะได้เอง <laughs> นะคะ เพราะว่าอะไร พอได้แล้วมันจะเกิดการเปรียบเทียบ พอการเกิดเปรียบเทียบแล้วอะ ซึ่ง คือพูดง่ายๆว่ามันก็ผิดสัญญากับคนคนหนึ่งนั่นแหละ การที่เราคบกับใครสักคนแล้ว คือมันต้องล็อกตัวเองอยู่ในตรงนั้น ยกเว้นว่าคือคนนั้นมันแบบ มันไม่ work จริงๆ ถ้ามันไม่ work จริงๆในความสัมพันธ์คุณต้องคุยกันก่อน ก่อนที่จะเอาตัวเองไปทำแบบนั้น get นะคะ step ถัดไปข้อที่4ค่ะ แสดงให้เขาเห็นว่าคุณใช้เงินแบบมีประสิทธิภาพ มีประโยชน์นั่นแหละ เอาง่ายๆ คือผู้ชายเขาก็ดูอยู่นะว่า การที่จะให้เงินคุณ คุณจะเอาเงินแบบไปทำอะไรบ้างไปกินไปใช้ไปนั่นไปนี่นะคะ แต่ถ้ารู้สึกว่าไม่เป็นประโยชน์เขาก็ไม่อยากจะเปย์โค้ชเอมยกตัวอย่างตัวเองนะ คืออันนี้คือเอาเงินไปใช้ไม่เป็นประโยชน์นะคะ ผู้เคยเปย์แบบตั้งหลายหมื่นแล้วฉันเอาเงินไปซื้อหมานะคะ <laughs> เพราะผู้รู้ว่าฮะอะไรนะ ฉันให้เงินเธอแบบฉันก็ให้เธอดูแลตัวเองนู่นนี่นั่นใช้จ่ายในสิ่งที่เธอต้องการแต่เธอเอาไปซื้อหมาก็คืองอนเลยอะไรประมาณเนี้ยซึ่งอันเนี้ยก็คือไม่ได้มีประโยชน์มาก ซึ่งคำว่ามีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์อะ มันขึ้นอยู่กับจริตของคนที่ให้ว่าสิ่งที่คุณทำมันดีต่อใจของเขาหรือเปล่า แล้วเขาเห็นด้วยหรือเปล่า เพราะอะไร เพราะเขาเป็นคนจ่าย แต่ถ้ารู้สึกว่าเขาไม่ได้เห็นด้วย บางคนนะทำพฤติกรรมแบบโค้ชเอม อาจจะเงินไปซื้อหมา แต่ถ้าผู้ชายเป็นคนที่รักหมาแล้วชอบ อันเนี้ยเขาอาจจะ I agree with you แต่ว่าถ้าบางคนคือมันก็แบบเป็นเรื่องไร้สาระ คุณเข้าใจไหม ดังนั้นการเปย์ไม่เปย์เนี่ยเขาก็จะดูว่าคุณเอาเงินตรงนี้ไปใช้แบบมีประโยชน์หรือเปล่า แล้วทีนี้อยากสำเร็จในเรื่องของความรัก อยากให้แฟน support อยากให้แฟนดูแลเปย์บ้างค่ะโค้ชขามีอะไรแนะนำที่จะมามูมาเสริมส่งตัวเองได้บ้างไหมเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเอง มีสีผึ้งนะคะที่โค้ชเชมจะแนะนำเนาะสีผึ้งนี่ผ่านการปลุกเสกแล้วนะจ๊ะนะคะ แล้วก็อธิษฐานขอพรจากสีผึ้งก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เร็ว มีเคสหลายเคสค่ะที่บอกว่าพอได้รับสีผึ้งไปแล้วอะช่วงแรกเนาะก็คือมีปัญหากับแฟน คืองอนกันทะเลาะกันบ่อย แล้วจากนั้นนะพอได้รับสีผึ้งไปแล้วรู้สึกว่าใจตัวเองอะมันแบบ calm down มันดูสงบมากขึ้น พอเรารู้สึกเริ่มสงบมากขึ้นน่ะ จากที่ทะเลาะกับแฟนบ่อยๆนะคะ แฟนหันกลับมาพูดดีด้วยทำดีด้วยทุกอย่างเลย แล้วสุดท้ายตอนนี้คือรักกันมากขึ้น แล้วธุรกิจที่ทำอยู่ด้วยก็มีลูกค้าปังๆไหลเข้ามา คุณเห็นไหมคะว่าประโยชน์คือที่จะเกิดขึ้นกับแต่ละคนน่ะมันก็แตกต่างกันเนาะ ดังนั้นใครอยากสำเร็จเรื่องความรักอยากให้คนที่รักเราชอบเราเปย์เราสนับสนุนเราโค้ชแอมแนะนำให้บูชาสีผึ้งนะคะ เพราะสีผึ้งก็จะมีการลงหน้าทองเนาะแปะให้กับตัวเองพูดง่ายๆว่าเป็นการเสริมโง่เฮงนะคะ ซึ่งในการเสริมโง่เฮงแต่ละจุดนะมันจะมีความหมายว่าคืออะไร มันเท่ากับการที่คุณ self-talk กับตัวเองนะคะว่า คุณจะทำยังไงเนาะอย่างเช่น เวลาที่เราแตะตรงจมูกนะคะ แตะตรงจมูกก็คือว่า ในนั้นโค้ชเอมจะเขียนไว้ในกระดาษนะคะที่ให้คุณก็คือมันหมายถึงการที่เราอ่ะเป็นคนที่มีความมั่นใจ บอกกับตัวเองว่าฉันมีความมั่นใจ แฟนฉันรักฉันสนับสนุนฉัน support ฉันเปย์ฉันประมาณนี้เวลาที่เราใส่ affirmation กับตัวเองแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ จิตใต้สำนึกของเรา accept จิตใต้สำนึกของเรายอมรับแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นกับฉันบ่อยๆ แล้วสถานการณ์แบบนั้นจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วบวกกับสิ่งที่เป็นมงคลในชีวิตให้กับคุณด้วยนะคะ มันจะทำให้สิ่งนั้นประสบความสำเร็จได้ไวใครอยากบูชาสีผึ้งนะคะ จองเลยค่ะ เพราะสิ่งนี้คือของคุณทักไลน์มาที่@ชะเอมได้เลยค่ะ แล้วเจอกันขอบคุณทุกคนนะคะ